รับรางวัล Nine Entertain Award สาขาครอบครัวแห่งปีได้แก่
ครอบครัวพี่เบลล่าราณีแคมเปนครับ
ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยครับ
แฟนคลับอยู่ไหนล่ะแฟนคลับ
ด้านหลังนี่โอ้โหป้ายเยอะมากเลยนะฮะแฟนคลับ
ขอแสดงความยินดีกับน้องเบลล่าและคุณแม่ด้วยนะคะ เห็นบอกว่าเบลล่าไม่เคยควงคุณแม่ออกงานไหนๆเลย
นี่น่าจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับที่คุณแม่
ใช่แล้ว ค่ะ
ออกงานนะฮะให้เกียรติ ไนน์เอ็นเตอร์เทน มากเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รับรางวัลได้เลยค่ะ รางวัลครอบครัวแห่งปี น้องเบลล่าและคุณแม่ค่ะ เชิญกล่าวความรู้สึกเลยค่ะ
ก็ ยังเลยค่ะ ค่ะเอ่อขอบคุณ Nine Entertain มากๆนะคะ รางวัลนี้เป็นเกียรติมากๆจริงๆ ถึงขั้นที่คุณแม่ปราณียอมมาออกงานค่ะ นี่เป็นงานแรกของคุณแม่ค่ะ ขอทุกคนปรบมือให้กับคุณแม่ได้ไหมคะ ค่ะแล้วเบลก็เชื่อว่าเอ่อในหลาย ๆ ครอบครัวนะคะก็เอ่อสมควรได้รับรางวัลนี้เช่นกันเบลก็ถือว่าเราสองคนเป็นตัวแทนที่รับรางวัลนี้แล้วกันนะคะก็สำหรับคำว่าครอบครัวของเบลมันเป็นคำที่กว้างมากๆแล้วก็หลากหลายมากอะค่ะมันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับสายเลือดเพียงอย่างเดียวแต่ว่ามันเป็นความรักและก็การกระทำที่มอบให้กับกันและกันรวมถึงการสนับสนุนกันความห่วงใยกันโดยที่มันไม่ได้จำกัดในเรื่องของทั้งสายเลือดในเรื่องของเพศหรือว่าสถานะทางทะเบียนนะคะก็ แล้วเบลก็เชื่อว่าครอบครัวก็เป็นรากฐานสำคัญมากๆของทั้งชีวิตแล้วก็ของสังคมด้วยค่ะเบลก็ขอใช้รางวัลนี้สดุดีกับทุกคนที่สร้างครอบครัวขึ้นมานะคะก็ขอเป็นตัวแทนรับแทนทุกคนค่ะรางวัลนี้เป็นของทุกคนทุกครอบครัวค่ะ และก็สุดท้ายนะคะผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดของเบลต้องยกให้คนนี้ค่ะคุณแม่ปราณีนะคะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าทุกวันนี้คุณแม่ยังตื่นมาส่งเบลไปทำงานทุกวันไม่ว่าจะเช้าแค่ไหนค่ะคือแบบคุณแม่น่ารักมากๆค่ะก็ทุกความดีงามที่เกิดขึ้นในชีวิตเบลนะคะขอยกให้ทั้งคุณแม่ปราณีแล้วก็คุณพ่ออาโนด้วยค่ะคือถ้าไม่มีสองคนนี้นะคะที่คอยเลี้ยงดูแล้วก็มอบความรักความห่วงใยให้เบลก็คงไม่มีเบลในวันนี้ค่ะสุดท้ายแล้วก็เอออยากจะบอกว่าของขวัญที่ดีที่สุดนะคะที่จะมอบให้กับคนในครอบครัวได้ก็คือเวลาค่ะก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้มากๆนะคะกับรางวัลครอบครัวแห่งปีให้เราสองคนค่ะ
ขอบคุณคุณแม่และน้องเบลล่าด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญคุณสุทธิชัยชื่นชูศิลป์ค่ะ กรรมการบริษัทอสมทจำกัดมหาชนขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณแม่และน้องเบลล่าค่ะ คุณแม่ชุดสวยมาก มีป้ายไฟมาด้วยนะคะ นี่ น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติมากับรางวัลนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณคุณสุทธิชัยค่ะ ขึ้นมอบช่อดอกไม้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้รวมถึงผู้เชิญรางวัลทุกท่านเลยค่ะ